คงไม่มีใครปฏิเสธว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า หากแต่ที่ผ่านมาสังคมไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนแค่ไหน นั่นเป็นคำถาม เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในฐานะคณะทำงานผู้ก่อการระดับภาคของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ผมได้ไปศึกษาดูงานพัฒนาเด็กเยาวชน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นอบต.ที่รับรางวัลธรรมาภิบาลถึง เจ็ด ครั้ง หากแต่ยังเป็นอบต.ที่เป็นต้นแบบในการทำงาน ภายใต้แนวคิด เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน จนที่นี่กลายเป็นพื้นที่ต้นแบบด้านงานพัฒนาเด็กเยาวชนระดับภาค นายพงเทพชัยอ่อน นายกอบต.หาดสองแควเปิดเผยว่า งานพัฒนาเด็กเยาวชนที่นี่อาศัยฐานความเป็นเครือญาติและวัฒนธรรมประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์พื้นถิ่น นั่นคือความเป็นชาวลาวเวียง ซึ่งอพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม มาเป็นต้นทุนทางสังคม ร่วมกับจิตอาสาและความมุ่งมั่นของเด็กเยาวชน ทำให้สามารถจัดการปัญหาเด็กเยาวชนได้เป็นอย่างดี ด้านนายภมรสงเย็น ประธานสภาเด็กและเยาวชนอบต.หาดสองแคว เล่าถึงที่มาที่ไปของงานพัฒนาเด็กเยาวชนที่นี่ว่า เริ่มจากการเกิดกลุ่มยุวชนตำบลหาดสองแควขึ้น เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และทำกิจกรรมเรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เกิดเป็นสภาเด็กเยาวชนตำบลหาดสองแควขึ้น มีผลงานโดดเด่นหลายด้านอาทิ โครงการจักรยานสานฝันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมน้อย การตั้งกลุ่มเด็กเยาวชนฝึกทำขนม มีการจัดเวทีสภาเด็กเยาวชนสัญจรทุกหมู่บ้าน เพื่อรับฟังปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ และยังมีการประสานสนับสนุนจากภาคีมากมาย อาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เป็นต้น เห็นความเข้มแข็งของการรวมกลุ่มเยาวชนที่ตำบลหาดสองแคว จังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว อดชื่นชมไม่ได้ครับ แต่เมื่อมองกลับมายังเด็กเยาวชนแม่ฮ่องสอน เปรียบเทียบกันก็พบว่า ที่แม่ฮ่องสอนยังขาดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งเป็นเครือข่าย การหนุนเสริมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ยังไม่จริงจังมากพอ ทั้งๆที่แม่ฮ่องสอนก็มีต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรม ความเป็นชาติพันธุ์อยู่มากมาย มีเยาวชนจิตอาสาไม่แพ้อุตรดิตถ์เลยทีเดียว แต่ทำไมจึงไม่เกิดระบบและกลไกที่มีพลังเปลี่ยนแปลงทางสังคมเทียบเท่า บทเรียนจากสภาเด็กเยาวชนตำบลหาดสองแคว น่าจะนำกลับไปใช้เป็นแนวทางพัฒนาแบบมีส่วนร่วมที่แม่ฮ่องสอนได้เป็นอย่างดี Wisut เหล็กสมบูรณ์ ผู้สื่อข่าวชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน รายงาน